ระบบสอบถามข้อมูลสมาชิกผ่านเว็บไซต์เวอร์ชัน2 ขั้นตอนการเข้าสู่ระบบ ท่านสามารถเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์สหกรณ์คือ SPHCOOP.com หรือสแกน QR Code จากนั้นเข้าสู่ระบบโดยใส่เลขทะเบียนสมาชิก และรหัสผ่านคือบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ด้านซ้ายมือคือเมนูการใช้งานซึ่งจะแสดงเป็นรูปไอคอนต่างๆ หากท่านประสงค์ให้ระบบแสดงเป็นตัวหนังสือ ให้คลิกที่ขีด3ขีดด้านบนซ้ายมือดังรูป จากนั้นระบบจะแสดงชื่อเมนูต่างๆ ขั้นตอนพิมพ์หนังสือสัญญากู้เงิน ท่านสามารถพิมพ์หนังสือสัญญากู้เงินได้จากระบบเวอร์ชัน1เท่านั้น เมื่อเข้าระบบผ่านช่องทางต่างๆแล้ว ด้านบนขวามือจะแสดงลิงก์ระบบสอบถามเวอร์ชันเก่า ท่านสามารถคลิก จากนั้นใส่เลขสมาชิกและรหัสผ่านเข้าใช้งาน ซึ่งเป็นรหัสเดียวกันกับระบบเวอร์ชัน2 จากนั้นเลือกเมนูพิมพ์หนังสือสัญญากู้เงิน กรณีคำขอกู้ได้รับการอนุมัติท่านจะพบไฟล์สัญญาเงินกู้ และไฟล์สัญญาค้ำประกัน ให้ทำการดาวน์โหลดและพิมพ์สัญญา หากไม่พบไฟล์ดังกล่าวให้ติดต่อฝ่ายสินเชื่อ ขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสผ่าน ท่านสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้จากระบบเวอร์ชัน2 เท่านั้น โดยเมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว คลิกเมนูเปลี่ยนรหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านเดิมและรหัสผ่านใหม่ 2 ครั้ง กดปุ่มเปลี่ยนรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านนี้จะสามารถใช้งานร่วมกันได้ทั้งสองเวอร์ชัน กรณีลืมรหัสผ่านให้ติดต่อสหกรณ์เพื่อขอรีเซ็ตรหัสผ่าน ข้อแตกต่างระหว่างเวอร์ชัน1 และเวอร์ชัน2 ระบบสอบถามข้อมูลผ่านเว็บไซต์เวอร์ชัน1 สามารถพิมพ์สัญญาเงินกู้ และตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ของสมาชิก ส่วนระบบสอบถามข้อมูลผ่านเว็บไซต์เวอร์ชัน2 ได้มีการปรับรูปแบบให้ทันสมัยรองรับการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือ และนอกจากจะสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ของสมาชิกได้แล้วนั้น ยังสามารถยืนยันหุ้นหนี้เงินฝาก และการค้ำประกันผ่านระบบได้ อีกทั้งสมาชิกที่มีเงินกู้พิเศษเพื่อการเคหสงเคราะห์ สามารถดาวน์โหลดไฟล์หนังสือรับรองดอกเบี้ยได้จากระบบ และในส่วนของการเปลี่ยนรหัสผ่านเข้าใช้งานท่านสามารถเปลี่ยนได้จากเวอร์ชัน2 เท่านั้น